อองทูมาที่นฤบดินทร์ นฤบดินทร์เล่นสั้นๆกับอองทูครับโซลูก้า โยนไม้ นฤบดินทร์วิ่งหลอกมาแล้วครับ แล้วก็เป็น อิรฟาน ออกข้างมาเลยครับกฤตภาสกฤตภาสทะลุแม่โดนสุภโชค แล้วก็เป็นนะ โอ้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เอาจนได้ครับจากกฤต แม่จะได้จะได้หลายครั้งแล้วนะครับสุดท้ายก็ทำได้จริงๆครับ
จังหวะนี้กองหลังก็ถือว่าเอาไม่อยู่ครับ เจอลูกกระชากลากเลื้อยของสุภโชคสารชาติเข้าไปครับแล้วบอลมา เข้าทางนะครับ ของทางฝั่งจักริดครับแล้วก็ไม่เหลือเลยครับล่อเป้าแบบนั้น ตัดกลับมาก็เป็นบอลของบุรีรัมย์อีกครั้งนะครับเลบินซูลาก้า ได้บอลไหลมาครับ